ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็รู้สึกหิวก็เลยมากินพิซซ่ากันดีกว่าแต่พิซซ่าร้านนี้มันแปลกๆนะมันดูโสโครกโสโครกไงไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องไปต่อว่าพ่อครัวกันหน่อยแล้วว่าเอ้ยดูแลร้านยังไงเนี่ยดูสิ โอ้โหทำอะไรหกเลอะเทอะเต็มไปหมดเลยมาบอกให้กลับเลยนะโอ้โห จะกลับทำไมจะมากินเพิ่งมาถึง โอ้โหมีกระหัวกะโหลกด้วยนะเมื่อกี้ โหห้องครัวเลยเนี่ย มีลิฟต์ด้วยไฮโซมาก ดูม โอ้โหนี่มัน ห้องครัวหรืออะไรเนี่ยทำไมต้องบดเนื้อขนาดนี้ แล้วเนื้อที่ลงมามันเหมือนกับจะไม่ใช่เนื้อหมูเนื้อไก่นะเนี่ยมันเหมือนเนื้อคนแฮะ โอ้โหนี่ใครโดนจับมามั่งเนี่ย ต้องต่อว่าสักหน่อยทำอาหารไม่ถูกหลัก บอกถอยกลับไป ใครจะถอยโมเห็นแล้วโมโห กับดักอย่างนี้ ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ โดดเป็นแมวเลย I can see you เฮ้ย เสียงอะไรวะนั่นเอ้า ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เอ้า ไม่ต้องโดดก็ได้นะ แต่ว่าตรงนั้น เอ๊ะเอ้า <laughs> มันกลับย้อนทางเก่าครับผิดทางโอ้โห เราแอบมองทางไว้ก่อน มันต้องไปทางซ้ายแน่ๆ
Run.
โอ้โห ตามเรามาแน่ๆเลยเนี่ย โดดลงข้างล่างก่อนครับ ตามมาไหมอ่ะไม่ตามมานะ ใครยืนตรงนั้นอ่ะเอ้า เฮ้ย เอาดีๆละอึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบเอ้า ยังผมยังไม่ตกครับ <laughs> โอ้ตีนแมวซะอย่าง อะไรอ่ะ แรงกี้บอย YouTube โปรโมทช่องเหรอเฮ้ย โอ้โหท่อเล็กนิดเดียวเอง จะเดินข้ามไปได้ไหมเนี่ย เราเป็นแมวซะย่าง ไม่พลาดหรอก ของพันนี้ ปีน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 ให้ไหวเลย เดี๋ยวมันตามมาอีก นั่นไงพ่อครัวเฮ้ย ห้องน้ำก็สกปรกไปล้างห้องน้ำซะ เอ้า ใครโดนแมงมุมจับนั่น อย่าโดนใยแมงมุมนะ ทำไงอ่ะโดดข้ามเอา โอ้ เอ้าแล้วอย่างนี้จะไปยังไงล่ะ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ตกมาข้างล่างนะครับ เอ้ามีคนอยู่ข้างหน้าด้วย โหกำแพงหนามแล้วมีพื้นอยู่ข้างล่างเป็นกับดักแน่นอน เราต้องไม่โดนเราต้องไม่เหยียบโดนนะครับ ทำไม เราต้องไม่เสียชาติแมว นี่มันทางที่เราเข้ามาสินะ โอ้โหสูงมาก โอ้โหยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย โอเค อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมองไม่เห็น ขึ้นข้างบนนะเขาบอกให้ขึ้นข้างบน โอ้โหนี่มันห้องอะไรเนี่ยเขาจะท่อง อบเนื้อเหรอ ลมควันอะไรเงี้ยนะ อย่ามาลมควันฉันนะเว้ย ปีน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 เร็วๆอย่าโดนลมควัน อะไรเนี่ย เขาอยู่ที่นี่ ใครอ่ะพ่อครัวเหรอ ไปที่ช่องลม ช่องลม ช่องลมอยู่ไหนล่ะ เอ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดินทะลุโต๊ะมาได้ด้วย ปรายา ไปที่ช่องลมนะครับ อย่ามาทางนี้ ช่องลมอยู่ข้างล่างนี้แล้วปั๊บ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  รอดนะครับ เราไม่สามารถหนีได้งั้นเหรออะไรเราไม่ได้จะหนีเราจะเข้ามาข้างใน จะกินพิซซ่าเฮ้ย หิว หิว เข้าใจไหมเนี่ยยังไม่เจอพ่อครัวจะสั่งออเดอร์เนี่ย เลเซอร์เหรอ เขาบอกให้เรากลับนะไม่กลับก็ยังไม่ทันได้กินอะไรเลย โดดเอ้า ฮึบ ค่อยๆตกมาก่อนนะ ฮึบ แสงขาวๆนี่ไม่น่าไว้ใจอย่าไปโดนมันแล้วกัน โหนี่สูงมากครับ ฮึบ แต่โดดข้ามได้นะ โอ้โหใครโดนจับมาเนี่ย พิซซ่าหน้าคนเหรอ หาแฉลงแล้วเหรอ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว เราได้แฉลงมาแล้วนะครับ ห้องนี้น่าจะไปเก็บเนื้อนะ งัดเข้าไปเลยจะกินพิซซ่า หน้าคนก็จะกิน คราวนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับจากตอนแรกที่เราลงมาข้างล่าง วิมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ด้วยล่ะ โอ้โห มันเป็นหนามนะครับ ถ้าโดนไปนี่กลายเป็นเนื้อบดเลย แบบนี้ โอ้เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ ไม่พลาดเป็นครั้งที่สองหรอกนะ ห้องครัว โอ้โหห้องครัวมันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยพิซซ่ามันใช้ อะไรทำเนี่ยฮะ อึดอึดโอ้เกือบตกตกตกเกือบเสียชาติแมว เฮลมีช่วยใครล่ะ ยังไม่เห็นใครเลยจะสั่งพิซซ่า อะไรเนี่ย โอ้โห เอาใหม่นะ ฮึบ โอเค ค่อยๆโดดค่อยๆโดดค่อยๆโดดไปโอ้โหโอ้โห มัน ไม่ธรรมดาโอ้โหจะถึงอยู่แล้ว พ่อครัวอยู่ไหน อึ๊บ ผ่านมาแล้วไหน เจอหน้า จะสั่งหลายๆหน้าเลย ให้ลงไปข้างล่างนี้นะครับ ฮึบ ลิฟต์ น่ากลัวนะเนี่ย โอ้โห นี่ อันนี้ลาวาหรือว่าซอสมะเขือเทศเนี่ย อ้าว โอ้โห ตรงนี้เลยเหรอ อ๋อ โอเค ซอสมะเขือเทศไหลโจ๊กโจ๊กเลย อุ๊ย ชุบชุบ ปีนขึ้นไปข้างบนนะครับ เอาอย่าโดดซ้ำดิ โอ้ทางแคบอยู่แล้วนะครับ ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป ฮึบ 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 จะสั่งพิซซ่ามันยากลำบากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เอาถึงทางออกแล้วนะครับ ยังไม่ทันได้สั่งพิซซ่าเลยเจอทางออกซะแล้ว รันโฮม วิ่งไปบ้าน แล้วตรงนู้นมีทางแดงๆนะครับ คืออะไร ให้เราวิ่งเข้าป่างั้นเหรอ เอ้า โอ้โห โอ้โห มันตามมาแล้วครับ มันตามมาแล้ว แล้วบ้านเราอยู่ทางไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย จะถึงแล้ว จะถึง อ้าวแล้วเพื่อนเราที่มาก่อนหน้านี้นี่คือไปได้แล้วเหรอ อึ๊บถึงแล้วนะครับ โอเคเรารอดจากร้านพิซซ่ามหาภัยแล้วนะ นี่น่าจะเป็นจุดที่เราเคลียร์แล้วนะครับ โหตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหนี่มันมึนหัวมาก <laughs> มีเครื่องเล่นเต็มไปหมดเลยครับหลังจาก ไม่ได้กินพิซซ่าโอ้นี่มันชิงช้าอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห เอาสติวติวเลย <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วผมจะทำอะไรสนุกๆให้ดูกันอีกในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆกัน สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับจ้า ไปละครับ